ขอบคุณประเทศไทยที่ให้บ่าวลาวได้ตาสว่างขึ้นเยอะ จากเด็กบ้านนอกคอกนาเข้ามาอยู่เมืองกรุง ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับประเทศไทยที่บ่เคยรู้มาก่อนในประเทศลาว ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุก เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจตลอดมา ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ยอมรับความจริงและอยู่กับปัจจุบันให้ได้ เพื่อมองการไกลถึงอนาคต
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาโมทุกท่านทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย วันนี้ก็ทักทายสบายดีเนาะพี่น้องมื้อนี้สมจิตกามสิมาเว้าในหัวข้อ ขอบคุณสำหรับประเทศไทยที่ให้บ่าวสมจิตตาสว่างขึ้นตื้มเยอะเนาะพี่น้องแล้วก็ให้สมจิตได้เรียนรู้หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่สมจิตบ่เคยรู้ตอนอยู่ลาวก็มาเรียนรู้ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาทำงานอยู่ประเทศไทยก็ถือว่า เป็นความประทับใจของบ่าวลาวที่บ่คาดคิดว่าเออ อันเป้าหมายแรกๆที่สมจิตมากะเออก็ขอแค่ว่าเออมาได้ทำงานได้มีเวียกเฮ็ดงานทำเนาะพี่น้องเงินคำก็ค่อยว่าทีหลังกับเป้าหมายทุกคนก็มีเป้าหมายในตัวของตัวเองนั่นแหละแต่ว่าเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างมันก็ใหญ่เกินกว่าเราที่จะเอื้อมถึงเนาะแต่ว่าแต่ว่าผ่านมาได้ สามถึงสี่ ปีก็สมจิตคิดว่าเออเป้าหมายที่เราคิดแรกๆว่าเรา บ่อาจจะเอื้อมถึงถึงก็มาวันนี้ก็ถือว่า ได้เสยได้พี่น้องได้ผลสำเร็จที่ตามมาแบบ แบบแบบบ่บ่คาดคิดเนาะพี่น้องก็ก็ถือว่าขอบคุณเนาะสำหรับประเทศไทยที่ให้สิ่งดีๆ แบบนี้ก็อีกอย่างหนึ่งที่สมจิตประทับใจและก็ภูมิใจมากที่สุดก็คือ สมจิตก็เป็นคนบ้านนอกคอกนาคนหนึ่งเนาะพี่น้องที่เข้ามาเมืองกรุงหวังมาหาเวียกเฮ็ดงานทำหวังมาสร้างผันในตัวหน้าเนาะ แต่ก็ยังมีแนวคิดที่จะริเริ่มในการสร้างช่อง YouTube ขึ้นมาก็มี เอฟ ซี หลายๆ คนก็ได้รู้จักเนาะพี่น้องสมจิตก็เป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งจากเด็กบ้านนอกคอกนาแต่ก็เข้ามาในเมืองก็มีคนรู้จักหลายขึ้นก็ ถือว่าเป็นความประทับใจที่บ่คิดว่าเราจะมาถึงจุดๆนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีอัน การพัฒนาเนาะพี่น้องถ้าเรามาอยู่ในสังคมที่เปิดเสรีให้การพัฒนาได้เต็มที่บ่ว่าจะเป็นด้านความคิดจะเป็นหน้างานอย่างต่างๆ ก็คือกันพี่น้องก็เริ่มจากศูนย์เบิดเนาะสำหรับบ่าวสมจิตมาฝั่งไทยกันแต่ว่ามาถึงทุกวันนี้ก็ รู้สึกว่าเออเฮาก็ทำได้แต่ก็เมื่อก่อนแรกๆสมจิตก็เออเฮาเป็นคนลาวเนาะเฮาอยู่บ้านนอกของนาบ่มีสิทธิ์ดอกสิไป เอื้อมมือถึงหรือว่าสิไปสร้างมีสิทธิ์ในการพัฒนาตัวเองไปสู่สังคมออนไลน์เนาะพี่น้องพอเป็นบ้านนอกของนาแต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ทุกคนก็มีโอกาสเบิดเนาะพี่น้องถ้าว่า มีโอกาสได้เติบโตจากกัน สิ่งอ้อมข้างของพวกเฮาเนาะพี่น้องก็เฮ็ดให้เฮามีแนวความคิดที่จะสร้างสรรค์ริเริ่ม แล้วก็พัฒนาตัวเองได้ สำหรับเรื่องแรกที่สมจิตอยากมาเว้าในมื้อนี้ก็คือ เรื่องการฮู้บุญคุณโทษเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะมาอยู่ไทยก็ถือว่าสมจิตก็ได้เรียนรู้หลายอย่างเนาะโดยเฉพาะแม่นการทำบุญเนาะพี่น้อง การฮู้บุญคุณโทษ โดยเฉพาะแม่นการกินการอยู่ โดยเฉพาะแม่นการกินนี่ก็อยู่ฝั่งไทยก็คืออย่างที่ท่านผู้ชมฮู้กันนั่นแหละว่า อยู่ฝั่งไทยเรื่องการ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีหยังเพิ่นคิดเป็นเรื่องหลักเลยพี่น้อง ที่สมจิตได้มาเบิ่งก็แล้วก็เรื่องบาปบุญคุณโทษก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ว่าก่อนสิเฮ็ดหยังทำหยังก็ต้องพิจารณาถึงบาปถึงบุญ ถึงคุณถึงโทษเนาะถือว่าแม่นอยู่เนาะศาสนาพุทธอยู่บ้านเฮากับอยู่บ้านเขาก็จะมีความแตกต่างกันทางด้านเรื่อง เรื่องการปฏิบัติ เรื่องที่สองก็แม่นเรื่องเทคโนโลยีนะพี่น้องเพราะว่า สมจิตมาไทยครั้งแรกก็เริ่มจากการซื้อโทรศัพท์เนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อก่อนโทรศัพท์บ่าวสมจิตก็เป็นโทรศัพท์ที่โทรซื่อๆเนาะพี่น้องถือว่าเป็นก็สิว่าเป็นเป็นโทรศัพท์หน้าจอแตกพร้อมนะมาแล้วก็เริ่มซื้อโทรศัพท์ก็เริ่มเข้าสู่สังคมออนไลน์ พูดคุยเบิ่งข้อมูลข่าวสารต่างๆก็ได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราบ่เคยเห็นแล้วพี่น้องก็พัฒนาไปเรื่อยๆจนข้อมูลข่าวสารต่างๆที่อัปเดตในสื่อสังคมออนไลน์เราก็รู้ รวดเร็วทันใจรู้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นการพัฒนาอีกแบบหนึ่งก็นอกจากนั้นเราก็ได้เรียนรู้ศึกษาไปในตัวเนาะบ่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ทาง Facebook ก็มีถือว่ามีบทเรียนหลากหลาย ที่ให้ให้ให้เราได้ศึกษาก็มีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบเนาะอิงตามเนาะว่าคนใดสิศึกษาเอาแต่ด้านดีๆก็มีด้านดีเนาะบ่ว่าทาง YouTube ทาง Facebook ก็ได้ ถ้าว่าใครอยากศึกษาเอาแต่ด้านลบๆก็มีด้านลบเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นดาบสองคมละสำหรับสื่อสังคมออนไลน์แต่ว่าเราสิเลือกเอาด้านใดในการเอาข้อมูลต่างๆเข้ามาพัฒนาตนเองแต่สำหรับบ่าวสมจิตก็ถือว่า ได้ความรู้ใหม่ๆเนาะพี่น้องถือว่าได้นำเอาโดยเฉพาะการเทคนิคการ สร้างช่อง YouTube ก็มาได้กับเปิดช่อง YouTube ก็ได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหัดเว้าหัดว่าหัดอันเข้าหน้ากล้องก็ถือว่ามาถึงทุกวันนี้ก็ถึงว่าการเว้าการจาการพูดของบ่าวสมจิตก็มีการเก้อๆกะๆค่องๆก็ถือว่าขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องสมจิตก็สิพยายามเว้าให้มันคล่องให้มัน น่าฟังกว่านี้แต่ก็สมจิตก็น้อมรับทุกคำติชมของ เอฟ ซี ทุกทุกคนที่เข้ามาติชมเข้ามาแสดงความคิดความเห็นเนาะสมจิตก็น้อมรับเพราะว่าสมจิตก็เป็น เด็กบ้านนอกคอกนาที่มาเข้าสู่สังคมออนไลน์ก็อาจหลายสิ่งหลายอย่างก็อาจจะยังบ่สมบูรณ์แบบก็ขอขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังให้กำลังใจอยู่ เรื่องที่สามสมจิตจะมาเว้าเรื่องอันการเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทย จากที่เราอยู่ฝั่งลาวกับอยู่ฝั่งไทย ถือว่ามีความแตกต่างกันทางด้านสังคม วัฒนธรรมฮีตคองประเพณีนะพี่น้อง ถือว่าเบิ่งในสื่อสังคมออนไลน์ก็มันก็สิต่างจากที่เราเห็นตัวจริง โดยเฉพาะแม่นการเคารพธรรมเนียม การเคารพซึ่งกันและกัน ความรู้บุญคุณผู้ใหญ่ผู้อาวุโส การพูดจริงทำจริงในสังคมไทย ถือว่าอาจจะเพี้ยนจากอาจจะเพี้ยนจากที่สมจิตได้รับรู้อยู่ฝั่งลาว โดยเฉพาะแม่นนักเรียนคือสมจิตเว้าหลายๆคลิปเนาะ นักเรียนนักศึกษาอยู่ฝั่งไทยกับสิ่งที่สมจิตได้รับข้อมูลจากอยู่ฝั่งลาว ถือว่ามีความแตกต่างกันเนาะพี่น้อง อันนี้สมจิตก็ได้เรียนรู้ตัวนี้ก็ถือว่าตาสว่างขึ้น จากอันข้อมูลที่เรารู้เดิมๆกับข้อมูลที่เรารู้ใหม่ๆ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็วิเคราะห์และพิจารณาขึ้นตื่มอีก คือเพิ่นว่าแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่ให้เชื่อร้อยเนาะพี่น้อง แต่ก็เราต้องพิจารณาและค่อยเชื่อทีหลังก็สมจิตมาเรียนรู้ก็ถือว่าพิจารณาก็จึงสรุปได้คำตอบหลายๆอย่าง ที่บางสิ่งก็เป็นความจริง บางสิ่งก็เป็น บางสิ่งก็อาจจะความจริงบ่เต็มร้อยก็ยังดีถือว่าเราเปิดใจ ถือว่าเราเปิดเปิดกว้างสำหรับศึกษาข้อมูลดังกล่าวหั้น เรื่องที่สามเรื่องที่สามนี้สมจิตก็ถือว่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยหลายๆเรื่องเนาะที่ว่าอันวีรบุรุษเพิ่นก็ได้ ให้คำสอนหลายๆสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับอันประวัติศาสตร์ไทยถือว่าจุดหลักๆที่อัน เพิ่นสอนก็คือสอนให้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในอดีต แล้วก็ที่ไปที่มาของประเทศไทย แล้วก็ให้อยู่กับปัจจุบันตัวจริงให้ได้ แล้วก็มองไปที่อนาคต อันนี้ถือว่าเป็นคำสอนที่สมจิตเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคำสอนที่เปิดกว้างบ่ บ่บิดเบือนแล้วก็บ่ บ่โจมตีทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะพี่น้องเป็นการบอกเล่าประวัติศาสตร์ที่มีเหตุมีผล เพราะว่า ก็คือยกตัวอย่างนี่พี่น้องก็คือเพิ่นว่า สยามเคยเสียดินแดนทั้ง สิบสี่ ครั้ง ให้กับบรรดาประเทศอ้อมข้าง แต่กะเพิ่นก็บ่ได้ว่าว่าเออสร้างความเครียดแค้นเครียดชังหยังเพิ่นว่าประวัติศาสตร์เพียงแต่ให้เรียนรู้ที่ไปที่มา แล้วก็เฮาต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ แล้วก็ให้ ก้าวไปสู่อนาคต ก็บ่ต่างหยังกับ อยู่เวียดนามเนาะพี่น้องอยู่เวียดนามหรือว่าอยู่ญี่ปุ่นเนาะอันนี้สมจิตสิยกตัวอย่างไกลๆจากบ้านบ่าวสมจิตเนาะพี่น้องเพื่อให้เปิดกว้างออกจักหน่อย สำหรับอยู่เวียดนามหรืออยู่ญี่ปุ่นเวียดนามก็เคยตกเป็นหัวเมืองขึ้นของอเมริกาอยู่ฝรั่งเนาะถือว่าถือว่าเวียดนามก็ถือว่าสมควรในการรุกรานของอันจากสหรัฐอเมริกาในสมัยนั้น อันเวียดนามใต้เวียดนามเหนือในมีแผนยุทธศาสตร์นี่จะแบ่งแยกดินแดนออกแต่ว่า เวียดนามก็ถือว่ายังกอบกู้ยังต่อสู้จนยังเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเป็นประเทศเวียดนามเต็มพื้นแผ่นดินในปัจจุบันนี้ ก็ถือว่า ถือว่าประวัติศาสตร์เวียดนามก็ถ้าว่าไปศึกษาลงลึกก็ถือโอ้โหความเครียดแค้นต่อศัตรูก็ถือละแต่ระบบการเมืองของเพิ่นปัจจุบันนี่ก็เปลี่ยนผ่านนะพี่น้อง เวียดนามนี่ก็สามารถคบหาสมาคมได้แม้แต่จีนเนาะเป็นนั่นประเทศต้นฉบับในอันระบบสังคมนิยมแล้วก็เพิ่นก็ยังได้คบค้าสมาคมกับสหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นการค้านอำนาจกันที่ที่มีความเฉลียวฉลาดเนาะพี่น้องถือเวียดนามเข้าได้ทั้งสองภาคอดีตก็เป็นแค่ความทรงจำที่ให้เฮาเรียนรู้แต่ปัจจุบันคือต้องอยู่ให้ได้และอนาคตเป็นการมองการไกล อันนี้ก็เป็นความคิดความอ่านของประชาชนเวียดนามหรือว่าการนำของเวียดนามถือว่าสุดยอดพี่น้องสมจิตได้มองที่จะมาอ่านกับประเทศเวียดนามกับญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นก็เคยโดน ลูกปรมาณูทิ่มเนาะลูกปรมาณูทิ่มอยู่กรุงฮิโรชิมาของประเทศญี่ปุ่นเนาะจากผลงานของสหรัฐอเมริกาในสมัยสงครามแต่แต่ญี่ปุ่นก็ฟื้นฟูขึ้นมาได้แล้วก็ยังถือว่ายังคบค้าสมาคมกับประเทศ อเมริกาแล้วก็ยังเป็นมิตรเป็น เพื่อนที่ดีแล้วก็เป็นอันยังเป็นคู่ค้าสมาคมที่ยิ่งใหญ่ให้กับสหรัฐอเมริกาอันนั้นก็ถ้ามาคิดย้อนถึงอดีตถ้าเอาอดีตมาเป็นตัวตั้งก็โอ้โหมันต้องสร้างวันเครียดแค้นแล้วเพราะว่าอเมริกาไปทิ่มลูกปรมาณูใส่กรุงฮิโรชิมาเฮ็ดให้ คนญี่ปุ่นนั้นเสียชีวิตจนเป็นหมื่นเป็นแสนคนเป็นล้านคนแต่ว่าประวัติศาสตร์เขาก็ถือว่าบอกเล่ากันก็ให้รู้ในอดีตเพราะว่าในอดีตก็ทุกการนำทุกผู้นำก็มีทั้งคนดีคนทั้งบ่ดีนะพี่น้องบางผู้นำก็ อยากค้านอำนาจตัวเองให้ประเทศประเทศก็ เห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองหรือก็ประเทศชาติเสียหายหยังก็บ่สนใจเนาะแต่บางประเทศก็ถือว่า สร้างเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองแต่ประวัติศาสตร์ก็เขียนให้เรียนรู้ ที่มาที่ไปว่าเออประเทศเฮาเคยเป็นจังซั่นจังซี่แต่ปัจจุบันก็ต้องอยู่กับปัจจุบันในอนาคตก็ต้องมองไปอีกแบบเนาะพี่น้องคือญี่ปุ่นเป็นประเทศตัวอย่าง ประเทศญี่ปุ่นในวันนั้นที่หลังจากที่กรุงฮิโรชิมา โดนปรมาณูของสหรัฐอเมริกาทิ่มลงก็ถ้าว่า ประเทศญี่ปุ่นเขียนประวัติศาสตร์เป็นเพี้ยนไปอีกก็สมจิตคิดว่าโอ้โหประเทศญี่ปุ่นก็พัฒนายากเนาะพี่น้องแต่นี่เพิ่นยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็มองเบิ่งให้มองถึงอนาคตก็เฮ็ดให้ประเทศญี่ปุ่นก็พัฒนาไปเร็วเนาะพี่น้องไปเร็วกว่าถือว่าชาติ อื่นๆในบรรดาเอเชียนี้พุ่นละเป็นติดอันดับของโลกพุ่นละ ก็ถือว่าอันนี้เป็นความคิดหรือว่าเป็นความอ่านหรือว่าเป็นการเขียนประวัติศาสตร์ให้ยอมรับความจริงแล้วก็มองเห็นอนาคตอันนี้แหละสมจิตว่าอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ใหม่ๆของบ่าวสมจิตจากการเปิดกว้างสู่โลกภายนอกที่สมจิตได้มาไทยนี้ สิ่งที่ห้าก็คือ การใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สมจิตก็ได้เคยทำคลิปมาหลายๆคลิป ให้ท่านผู้ชมเบิ่งถึงเปิดถึงความรู้สึกของบ่าวสมจิต ที่สมจิตคิดต่อประเทศไทยนะพี่น้องแล้วก็สิ่งที่สมจิตคิดในเมื่อก่อนแล้วก็มาเห็นตัวจริงแต่มีความแตกต่างกันหลาย โดยเฉพาะแม่นการใช้ชีวิตแบบพอเพียงของพี่น้องชาวไทยอย่างร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็กินแบบพอเพียงอยู่แบบพอเพียงถือว่าบ่อวดโอ่งคะนงตัวเนาะพี่น้องถือว่าใช้ชีวิตสมกับฐานะที่เฮามี โดยเฉพาะเขตบ้านนอกคอกนาก็ถือว่ามันแสดงออกในในในงานบุญศีลกินทานต่างๆ ถือว่าการแต่งตัวในการคบปะสังสรรค์ ถือว่าอยู่ในกรอบที่ยึดมั่นในหลักเศรษฐกิจแบบพอเพียง โดยเฉพาะแม่นเขตบ้านนอกคอกนาที่บ่าวสมจิตอยู่นี่คือคนอยู่เมืองกรุงที่อันสมจิตได้เบิ่งสื่อสังคมออนไลน์ที่รายการทีวีต่างๆ ที่ก็อยู่ฝั่งลาวก็ถือได้รับชมรับฟังเนาะเกี่ยวกับรายการต่างๆก็ถือว่าคิดว่าเอออีกแบบนึงเพราะว่าส่วนหลายสื่อเพิ่นจะถ่ายเอาในมุมมองของคนอยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ถ่ายเอามุมมองของคนอยู่เขตชนบทฮะแล้วก็อยู่ฝั่งลาวก็บ่ค่อยได้สัมผัสถึงลึกในจุดๆนี้เนาะพี่น้องก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆสำหรับบ่าวสมจิตที่มาเห็นก็รู้สึกโอ้โหอยู่ฝั่งไทยก็ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์บ่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติทรัพย์ในดินสินในน้ำหรือว่าผลไม้ต่างๆก็ส่วนหลายจะปลูกเองตามธรรมชาติ อนุรักษ์รักษาสภาพแวดล้อมแล้วก็บ่ว่าจะเป็นนก เป็นนกเป็นสัตว์ต่างๆเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้เบิดพี่น้องสมจิตมาเห็นทำอิฐว่าโหทำคือเป็นหยังคือว่าสัตว์อยู่ฝั่งไทยคือหลายแท้ว่ะที่แท้โอ้โหการอนุรักษ์รักษาเพิ่นรู้จักจงรู้จักไว้ก็รู้จักอันวางแผนเพื่ออนาคต อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะพี่น้อง ที่หกแม่นเว้าถึงความรับผิดชอบต่อสังคม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเนาะพี่น้องสมจิตมาไทยครั้งแรกก็คือได้เห็นเนาะพี่น้องก้าวมาอยู่ฝั่งไทยก็ถือว่าได้เห็นเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าคนในสังคมเพิ่นมีความรับผิดชอบต่อประเทศชาติต่ออันการพัฒนาประเทศเนาะพี่น้องโดยเฉพาะแสดงออกในการการรักษาความสะอาดบ่ว่าสิ่งของต่างๆก็ถือว่าถูกหลักอนามัยหั้นล่ะจุดหลักๆก็แม่นขี้เหงื่อนะพี่น้องขี้เหงื่อขยะนี่ถือว่าอันนี้เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมแท้ๆถือว่าเป็นเสน่ห์อีกเสน่ห์หนึ่งเนาะที่เป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวไทยได้ให้หลายตื่มเนาะนอกจากนั้นก็เป็นความรับผิดชอบของหน้างานเพราะว่าคนไทยก็คือสมจิตเว้าหลายๆคลิปมาแล้วความรับผิดชอบต้องมาก่อนเวียกงานต่างๆพี่น้องถือว่ามอบให้ต้องทำให้สำเร็จถ้าว่าบ่สำเร็จก็ต้องมีเหตุมีผลถือว่าต้องทุกคนต้องมีความรับผิดชอบในหน้างาน แล้วก็เร่งกับเวลาทำให้เร่งกับเวลาถือว่าหน้างานกับเวลาต้องเร่งให้ทันเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดทุกทุกวินาทีทุกนาทีก็ บ่ให้มันเสียเปล่าโดยบ่มีประโยชน์ อันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของคนในสังคมอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องที่สมจิตเห็นก็รู้สึกโอ้โหอันนี้เนาะประเทศเพิ่นจึงพัฒนาได้ไวเพราะว่าเพิ่นมีความรับผิดชอบแบบนี้เองเนาะบ่ว่าจะเป็นหน่วยงานของภาครัฐหรือว่าหน่วยงานของเอกชนก็คือกันเนาะพี่น้องทุกคนต้องมีความรับผิดชอบมอบหมายต้องทำให้สำเร็จถ้าบ่สำเร็จก็ต้องมีเหตุมีผลคือว่าหั่นแหละตัวที่เจ็ดจุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญคือสมจิตเว้าก่อนอันนี้แหละเป็นการค้นหาตัวตนของบ่าวสมจิตเองที่เมื่อก่อนก็คิดว่าเฮาก็เป็นแค่เด็กบ้านนอกคอกนาคือสิบ่มีความคิดความอ่านอย่างที่มากมายเนาะพี่น้องแต่พอเฮาได้มาอยู่เมืองกรุงอยู่เมืองใหญ่อยู่เมืองที่มีความเสรีมีการเปิดกว้างให้การออกความคิดความเห็นแล้วก็มีการให้สิทธิในการเรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ถือว่าสมจิตก็ได้ค้นเห็นตัวตนของเฮาเองว่าเออเฮาถึงว่าเฮาเป็นคนบ้านนอกคอกนาเฮาก็ยังสามารถทำสิ่งใหม่ๆสิ่งแบบนี้ได้โดยเฉพาะแม่นการเรียนรู้วิธีการหาเงินหาคำแบบใหม่ๆแล้วก็เรียนรู้หลายๆอย่างถือว่าพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมข้อสุดท้ายที่สมจิตจะมาเว้าก็คือนี่ก็แม่นสิ่งที่สมจิตได้เว้ามาหลายๆคลิปเนาะพี่น้องเป็นความโชคดีของประเทศไทยที่มีมีพระมหากษัตริย์ปกครองแล้วก็ได้แนะนำให้คนไทยสอนให้คนไทยเป็นคนดีมีมารยาทในสังคมเปิดกว้างให้มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกถือว่าทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเป็นเจ้าของประเทศชาติให้จงฮักภักดีต่อประเทศชาติบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นคำสอนที่วีรบุรุษเพิ่นสอนมาแต่สมัยดึกดำบรรพ์มาถึงปัจจุบันเนาะพี่น้องก็ถือว่าได้แสดงออกหลายๆด้านเนาะสำหรับการระบบการปกครองแบบเสรีประชาธิปไตยนี่พี่น้องเพราะว่ามันจะได้แสดงออกในการแนะนำท้วงติงการบริหารของขั้นเทิงแล้วก็ประชาชนก็มีสิทธิ์ในการตำหนิติเตียนผู้บริหารแล้วก็ประชาชนมีสิทธิ์ตัดสินใจในโครงการต่างๆที่ทางภายในและต่างประเทศได้เข้ามาลงทุนหรือว่ามาสัมปทานอันนั้นก็ถือว่ามีสิทธิเสรีภาพทุกคนก็มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ๆของบ่าวสมจิตถือว่าบ่าวสมจิตก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ตาสว่างขึ้นหลายเนาะพี่น้องมาทำงานอยู่ประเทศไทยนี่ก็ถือว่าเกินกว่าเป้าหมายที่เฮาตั้งไว้ก่อนเฮาสิลงมาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สมจิตประทับใจที่สุดเนาะพี่น้องถือว่าได้เปิดหูเปิดตาได้เห็นรู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่ครอบงำมาแต่ก่อนและสิ่งที่เข้าใจผิดมาแต่ก่อนก็สามารถเรียนรู้ได้ก็ยอมรับความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เอาบทเรียนดังกล่าวไป เป็นคติเตือนใจแล้วก็เอาปัจจุบันเป็นตัวตั้งแล้วก็มองอนาคตแล้วก็เพื่อความอยู่รอดแล้วก็เพื่อพัฒนาหน้าตัวเองให้ดีขึ้น ก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้บ่าวสมจิตเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบคำว่าสบายดีบาย